มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของ โอเคงั้นวันนี้นะครับเรามา ทำความเข้าใจช้างทำความเข้าใจควานกันนะครับ สำหรับคนที่ติดตาม ชีวิตของน้องกันยามาได้ระยะหนึ่งเนี่ย ก็จะมีบางซีนบางช็อตที่เราเห็นตอนที่กันยาถ่ายออกมาเนาะ แล้วก็สภาพ วันแรกๆในรอบ 35-40 วันที่ผ่านมาเนี่ย อึของกันยาหลังจากที่กินนมล้วนๆมาโดยตลอดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ เป็นอึก้อนเดียวที่ยาวประมาณสัก4 นิ้ว แล้วก็เป็นท่อเป็นทรงออกมาเลยนะครับ อันนั้นคือ สภาพของอึที่กินนมล้วนๆนะครับแต่ในวันนี้ ทางทีมงานก็เก็บตัวอย่างมานะครับแล้วเราเอามาอธิบายกัน สภาพของอึของกันยาเนี่ยมันลักษณะมันจะเป็นลูกๆคล้ายๆกับลูกเล็กๆแล้วก็มาบีบอัดกันนะครับอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีกว่าเป็นคลื่นแล้วเห็นไหมครับเป็นลูกๆอันนี้ มันบ่งบอกอะไรได้บ้างครับบ่งบอกที่ว่า ข้อที่หนึ่งคือมันมีความหลากหลายของสิ่งที่กันยากินเข้าไป นะครับแล้วก็ มีความหยาบมีสภาพของ อาหารหยาบที่ปนอยู่แล้วก็คืออย่างน้อยก็เห็นสภาพของกล้วยคือไส้ ทุกคนนึกออกไหมเวลากินกล้วยมันจะมีส่วนของเปลือกอันนี้ไม่ได้กินส่วนของเนื้อที่กันยาเคี้ยวย่อยแล้วมันมีส่วนหนึ่งที่เป็นแกนหรือเป็นไส้ของมันที่มันจะมีความหยาบนิดนึงนะครับอันนี้ก็ยังคงสภาพอยู่ก็ถือว่าเป็น สัญญาณที่ดีนะครับแล้วก็ พี่เลี้ยงนะครับพี่เปียกก็ ดูละเอียดนะครับก็เห็นถึงว่าอาจจะมีเศษหรือมีเม็ดของ งาดำนะครับซึ่งเราให้ช้างกินงาดำอยู่แล้วเพราะว่าตามคุณสมบัติแล้วก็คืองาดำมันก็จะมีส่วน ประกอบมีแร่ธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกลือแร่หรือว่า ไขมันอันนี้จำเป็นนะช้างเล็กก็ต้องมีไขมันต้องใช้ไขมันนะครับ อยู่ในงาดำนะครับแล้วก็ ที่อยากให้เห็นพัฒนาการที่ชัดเจนก็คือเรื่องของ การเป็นคลื่นหรือเป็นลูกเล็กๆของอึช้างแล้วก็ อัดมาจนเป็นในสภาพของก้อนใหญ่อีกทีหนึ่งเนี่ยอันนี้สิ่งที่บ่งบอกชัดเจนเลยคือว่า ในตอนแรกที่เขาถ่ายมาเป็นก้อนเดียวเลยแล้วก็ถ่ายยากด้วยเพราะมันหนืดแล้วก็เป็นลักษณะของชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวนะครับ กับตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนชิ้นเล็กๆหรือก้อนเล็กๆที่ถูกบีบอัดกันเข้ามาแล้วเรียงๆต่อๆกันเป็นก้อนใหญ่นะครับตัวนี้ จะเป็นการบอกว่าลำไส้ท่อนท้ายของกันยาเนี่ย เริ่มแล้วนะครับเริ่มที่จะมีการบีบการ รัดนะครับทำให้มูลของช้างกันยาเนี่ยเป็นลูกเล็กๆต่อๆกันถ้าเราสังเกตช้างใหญ่เวลาเขาถ่ายมาเขาจะถ่าย ก้อนที่1 2 3 4 5 6 ก้อน7ก้อน8ก้อนไล่ลงไปนะครับแต่ของกันยาสมัยก่อนก็คือออกมาเป็นท่อเลยประมาณ1หรือ2ลูกนะครับแต่ตอนนี้ เริ่มมีสัญลักษณ์แล้ว ว่าเป็นก้อนเล็กๆนะครับ ทีละลูกทีละลูกบีบอัดกันนะครับก็ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะว่ากันยามีระบบลำไส้ในการเคลื่อนตัวในการบีบอัด สิ่งที่ย่อยแล้วนะให้เป็นลูกๆแล้วนะครับซึ่งหลังจากตอนนี้ไปทางทีมงานก็มีแผนที่จะเติม อาหารหยาบนะครับเช่นใบไผ่อัด ขอโทษพูดผิดใบไผ่สับหรือใบไผ่บดละเอียดนะครับ ผสมเข้าไปกับกล้วยแล้วก็ให้กันยากินก็เป็นการเริ่มต้นนะครับเพราะว่าถือว่าระยะนี้เป็นกันยาจะเริ่มกินอาหารทั้งนมแม่นมชงซึ่งเป็นในสัดส่วนที่เพิ่มนมแม่ลดนมชงแล้วก็จะมีตัวอาหารหยาบแทรกเข้าไปแล้วนะครับซึ่ง ทางทีมงานโดยเฉพาะพี่ขุยเนี่ยเขาก็เริ่มต้นด้วยการให้กันยากินกล้วยก่อนเป็นกล้วยสุกนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับจะเป็นการเริ่ม เดี๋ยวเปลี่ยนมุมว่าเดี๋ยวจะว่าบรรยายเรื่องเดียวกันเห็นแต่สิ่งที่แบบ ดูสภาพแล้วกันนะครับก็คือกลายเป็นว่าช้างทั้งสองเชือกนะครับโดยเฉพาะกันยาเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยการกินอาหารหยาบแล้วนะครับเขาก็จะบดหรือว่าสับใบไผ่ปนกับกล้วยให้กินนะครับซึ่ง มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของ ขี้ช้างระบบการย่อยนะครับแล้วก็หวังว่าในถึงตอนนั้นเนี่ย กันยาก็จะมี ระบบการย่อยที่สมบูรณ์ขึ้นแล้วก็มี น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ได้รับสารอาหารที่หลากหลายมากกว่านมชงนะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะโน้ตให้ทุกคนฟังก็คือว่า ตัวเลขน้ำหนักของกันยาที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ย ทางทีมคุยกันแล้วว่าเราไม่ได้จะเน้นให้ขึ้นเร็วนะครับ ไม่ได้ขึ้นเร็วแล้วก็ไม่ได้มีความปรารถนาจะให้กันยา มีน้ำหนักเพิ่มขึ้น แต่ว่าโครงสร้างหรือกระดูกพัฒนาไม่ทันอันนี้เป็นเรื่องที่เรากลัวนะครับก็ จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแล้วก็ เน้น body line คือเน้นร่างกายนะครับให้ได้สัดส่วนเน้นผิวหนังแล้วก็เน้นพัฒนาการในเรื่องระบบการเคี้ยวการย่อยแล้วก็เบสิกพื้นฐานก็ยังเป็นเหมือนเดิมคือ คาดหวังในเรื่องของการกินได้ถ่ายดี นะครับแล้วก็การนอนหลับในแง่ของจำนวนชั่วโมงในการนอนแล้วก็คุณภาพในการนอนนะครับแล้วก็ถัดไปก็คือพัฒนาการด้านจิตใจการเล่น ความตื่นตัวในการเรียนรู้ต่างๆนะครับทุกอย่างก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ โอเคงั้นก็สำหรับ การอธิบายครั้งนี้ก็จะเน้นไปที่เรื่องของ อัปเดตนะครับว่ากันยาเนี่ยก็มีระบบการย่อยที่ดีขึ้นแล้วมีระบบลำไส้ที่มีการบีบอัดนะครับทำให้ เปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับในการกินอาหารที่หลากหลายขึ้นครับ ครับขอบคุณนะครับเราเรียนรู้เรื่องช้างไปด้วยกันนะครับเข้าใจช้างเข้าใจควานแล้วเราจะได้ช่วยช้างไปด้วยกันครับผม